ดูจ้า พี่ เต็มเลยค่ะ เต็มเลย ไป เก็บกันค่ะบัดเนี่ย เก็บเลยจ้า เก็บกองไว้ก่อนเนาะ อุ๊ย โอ้ ta ingen bort först. Jag ska ta. <laughs> Camilla annan ställen, min finger plocka annan ställen. <laughs> มันอยู่ใต้หญ้า มันเลยแกะยากจักหน่อย Oh, jag står på den.
Vad tur det var du och inte jag. Vet du varför?
Varför?
Annars hade du blivit sur på mig för att jag hade stått på kantarellen och inte tittat mig för.
มันต้องได้แหวกหญ้า แหวกหญ้าให้งูตื่น ไม่ใช่นะคะ <laughs> แหวกหญ้าเอาคันตาแลน เอาเห็ดมันปู เพราะว่ามันขึ้นจากหญ้าบ่ได้ ขึ้นจากหญ้าบ่ได้ก็มีแต่ล้อเน่าเลยค่ะเนี่ย มันโตแค่นี้แหละค่ะ ดูแล้ว หญ้าตัวนี้ถ้าฝนไม่ตกมันก็จะแข็งใส่มันไปเลย แข็งตัวแห้งใส่เห็ดแล้วก็เห็ดก็ จะ
Du kan inte filma mig på ett tag då.
นายนายนายเดี๋ยวอินเตอร์เยอะนะ ดูสิเห็นไหมคะ พอเขาขึ้นไม่ได้ คือพอขึ้นไม่ได้เขาก็จะ พอขึ้นไม่ได้เขาก็จะเน่า ดูสิ ขึ้นไม่ได้ก็เน่าเนี่ย เสียใจด้วยค่ะยุง เขาใส่ถุงมือ เจาะไม่ได้แล้ว เจาะถุงมือไม่ได้แล้วค่ะ เพิ่นมาคุ้มเจาะกิน อยากกินต้อไหมจ๊ะ เพิ่นเจาะถุงมือต้อบ่เข้าดอก ใส่ถุงมือยางมือเนี่ย โอ้โห <laughs> เสียงอึ่งฮ้องพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงดังคักแท้พี่น้องได้ยินบ่ ต้องขออภัยนะเพคะ ต้องขออภัยทุกคนทุก FC นะจ๊ะ
Vad är det du säger nu?
<coughs> สามีต่ออยู่กับอึ่งค่ะเพิ่นจับอึ่ง <laughs> เด็กกูดา
Mm.
อู้พอนะ อึ่งสิฮ้องก็บ่บอกเมียก่อนเมียสิได้ปิด กล้อง บ่ได้ยินดอกเนาะจ้ะ เพิ่นเป็นจั่งซี้ตัวฝรั่ง บ่ถือบ่ซาจ้ะ ถ้าเราไม่ค้นเอาอยู่ใต้อย่างนี้เราก็ไม่ได้ เพราะมันอยู่แต่ใต้หญ้า เราต้องดึงออกมาก่อน เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ ยาวไปนำกันเนาะค่ะ ยาวยาวยาวละมายาวยาว เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ตึงตึงตึงเนี่ย อึ๊บ อันนี้มันอันได้เปล่า อันได้ก็มี เราต้องดูก่อนนะคะ อันไหนเอาได้ก็เอา Är du hungrig?
Nej.
Är du hungrig?
Nej, inte än.
Inte jag. Snälla, idag jag ska inte äta mer. อีกค่ะ ยังเหลืออีกเยอะ Jag sa kvar i mycket. เราก็จะช่วยกันตัดอยู่ในป่านะคะ ทีนี้ ช่วยกันตัดขาแล้วก็จะออกป่าค่ะ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้ว <laughs> มืดค่ำแล้วก็ทุกคน ได้เวลาออกป่าค่ะ จุดสุดท้าย มีอีกนะคะ แต่จะไม่ดูค่ะ ไม่ไปหาแล้วจะออกป่าแล้วค่ะ มีอีกจุด จุดใหญ่เหมือนกัน แต่วันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ทำคลิปได้หลายคลิปเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็คงจะได้ 3-4 คลิปอยู่นะคะ แต่ถ้ารวมของต้อก็จะทำเป็นคลิปคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาสรุปตอนท้ายคลิปที่เป็นคลิปที่ 3 หรือคลิปที่ 4 ว่าได้กี่ถังนะคะทุกคน เหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิม ก็ลุ้นกันไปนะคะว่าต้อได้เย็นหนึ่งหลังเลิกงานได้เท่าไหร่นะคะ เก็บคนเดียวเก็บสองคนก็ว่ากันไป
Förr så jobbade vi på Sillesalteri och vad finge vi för detta?
Jag vet inte.
Trasiga skor och lappebetna lår och inte ett strå på.
<laughs> ร้องเพลงร้องเพลงพี่น้อง เป็นร้องเพลง
Sillesalteri.
Vad är det?
Sill, det är en fisk. Som De konserverad genom att salten.
Aha, fisk.
Salt sill.
อือฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เรารวมคลิปนะคะ ต้อกับแฟนเก็บมาสองป่าค่ะ ป่าที่เราค้นเจอแล้วก็มาเก็บป่าเก่า วันนี้เราได้เท่าไหร่ดูกันค่ะ ทั้งหมดเราได้ เฉลี่ยแล้วก็คงจะเป็น 3 ถังนะคะทุกคน วันนี้หลังเลิกงานค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เอาอะ ฮะ ไปหาเก็บของเต สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก่อนออกป่าแต่เช้าเนาะ เขาพ่อค้ามาเอาเห็ดจ้า รับเงินรับทรัพย์ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง รับทรัพย์ก่อน ก่อนสิเข้าป่าวันหยุดวันเสาร์เนาะจ้า เลือกออก ไผบอกเอามา มาเอาซ่า <laughs> <laughs> ไปบอกมาเอาซ่าเลือกออกเด้อพ่อค้าจ๋า ค่ะ มื้อนี้สิรับทรัพย์ก่อนจ้า ก่อนสิเข้าป่าเนาะจ้า โอ้ อากาศดี เป็นเสาร์แรก เป็นเสาร์แรกที่อากาศดีเนาะพ่อค้าเนาะ ธรรมดาฝนสิตก ตกทุกเสาร์ ตกทุกเสาร์อะโลด เห็ดหลายเนาะตอนนี้เนาะ
เต็มรถ
เออ ค่ะ มื้อวานนี้เพิ่นได้เห็ดหลาย เพิ่นเลยบ่ได้มาเอา เพิ่นมาเอายามมื้อเช้าเนาะจ้ะ โอเคค่ะ วันนี้ขายเห็ดตอนเช้าค่ะ แล้วก็จะเข้าป่ากันนะคะทุกคน ก็จะเข้าป่าตอนเช้ากันค่ะ แล้วก็รอขายเห็ดอยู่ค่ะ อันไหนไม่สวยก็เลือกออกนะ นี่แหละค่ะ การขายเห็ดของต้อก็คือแบบว่าเทเอา เทเอาเลยจ้ะ บ่ต้องไปเลือกว่า งามบ่งามเนาะจ้ะ ให้เฒ่าแก่เพิ่นเลือกเอง สวยไม่สวยก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เฒ่าแก่เนาะ อันไม่สวยพอตากแห้ง เฮาก็สิตากแห้งเนาะจ้ะ คุณดิ บ่นั่น บ่สามารถกินอันสวยได้ใช่ไหม <laughs> เก็บขาย <laughs> เงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หายากใช่ป่ะ <laughs> โอเคค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ดูวิธีขายเห็ดของต้อค่ะ เห็นบ่ เพิ่นเทจวกๆเลยค่ะ เพิ่นบ่ทะนุถนอมนี่จ้า FC ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าต้อจะทำเห็ดแตกไม่แตก เวลาต้อเก็บเห็ดค่ะ สุดท้ายเถ้าแก่เขาก็มาเทเอาจวกๆค่ะ <laughs> คุณนะ เฮ็ดแฮงหลาย <laughs> FC แฮ่งย้าน FC แฮ่งย้านเห็ดแตก เจ้าอย่าเฮ็ดแฮงหลายมันสิแตก <laughs> หัวเราะกิ๊กๆ สิได้เงินยามมื้อเช้าอะ เพิ่นหัวเราะกิ๊กๆ